เครื่องซักผ้ามันก็ไม่ได้เสียอะไรครับเนี่ย ปั่นแห้งก็ใช้ได้ ซักก็ได้นะครับเนี่ยแล้วก็ปั่นได้ปกติ เดี๋ยวจะลองซักดู ก็ปั่นแห้งดูนะครับเนี่ย เอามาดูคันนี้ก่อนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับออก ขาเกียร์ออกมาแล้วเชื่อมมาแล้ว ถ้าเปลี่ยนใหม่ก็หมดหลายบาทจะเชื่อมเอา เพราะว่าเคยเชื่อมมาแล้ว โอเคเรียบร้อย ถ้าเปลี่ยนใหม่ก็หมดหลายบาทแต้มเอาเพราะว่าอันเดิมก็แต้มมาแล้วช้ำมาแล้ว ใช้ได้ แค่ขัดไปก่อน เอาละครับ ถึงรถจะเก่าเราก็ใช้น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียม นี่ครับเราเน้นเกรดพรีเมียมให้ลูกค้าเลย โอเค โอเค ถังซัก ทำงานดีปกติ ถังปั่นก็หมุนนะครับแต่มาดู ได้ยินเสียงครับเนี่ย หมุนแบบเอื่อยๆไม่มีแรงไม่มีชีวิตไม่มีชีวาแล้วแล้วก็น้ำ ระบายทิ้งดู ปกติมันจะปื๊ดเลยอันนี้ เสียง อืดอืดหนืดหนืดเฉยชานะครับเนี่ย น่าจะมีปัญหานะครับเนี่ย ไม่มีแรงสักนิดเลยนะครับแล้วก็ผุหมดแล้วมอเตอร์ จะถอดมอเตอร์ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนซีดูก่อนนะครับแต่น่าจะไปหนักแล้วเพราะว่าสนิมเกิดเลย โมบิลซูเปอร์โมโต เกรดพรีเมียมนะครับเนี่ย เดี๋ยวเติมลมคันนี้ก่อน การเล่นน้ำเล่นท่าก็ ระมัดระวังความปลอดภัยด้วยนะครับเมื่อเช้าก็เมื่อกี้ก็ล้มกระจกแตก จะเปลี่ยนกระจกให้ คู่หนึ่งเนาะ โอ้เมื่อกี้ก็ รถยนต์ผ่านไปก็โหเสียวมากเลย ระมัดระวังความปลอดภัยด้วยนะครับเมื่อกี้เนี่ยคันนี้ก็ล้มไปแล้วกระจกแตก ตรงนี้ก็สี่แยกด้วยนะครับเนี่ย เล่นน้ำก็ระมัดระวังความปลอดภัยด้วยนะครับ <laughs> เด็กน้อย กำลังซนกำลังสนุก เรียบร้อยเรียบร้อย นี่นะครับ กระจกแตก ช่วงนี้เทศกาลนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับเนี่ย เกียร์นี้มันได้ เข้าร่องเข้าโรงงัดเลยเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวปะจักรยานคันนี้ก่อน ให้เปลี่ยนยางเบอร์นี้ไม่ได้วิ่งเข้าตลาดนะครับเนี่ย มีแต่ยางเบอร์ ขอบ17ขอบ14ยางก็มีหลายเบอร์หลายรุ่นเหลือเกิน ได้ปะให้นะครับเนี่ยยางยังดีอยู่มากเลยไปเหยียบอะไรไม่รู้ เสร็จเรียบร้อย อันนี้กรอบลูกปืนแตกนะครับเนี่ยกรอบนอกแตกเดี๋ยวจะเอา ตัวนี้นะครับ ดูดออกมานะครับเนี่ยเดี๋ยวจะทำวิธีการไหนคอยดูกัน ก็สร้างเครื่องมือ นี่นะครับเชื่อมแบบนี้นะครับก็ จับฐานดีๆแล้วก็หมุนหมุนตัวนี้ครับเนี่ย พอดีว่าจะไม่ถ่ายชมแล้วพอดีมันร้อนเมื่อกี้ลวกมือไปแล้ว แล้วก็หมุนหมุนตัวนี้นะครับเดี๋ยวมันก็ออกมาครับเดี๋ยว ขอวางกล้องแป๊บหนึ่ง นี่ครับออกแล้วนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็จะไปยันข้างล่างแล้วก็ยันออกมา แล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับ นี่นะครับลูกปืน กรอบมันติดนะครับก็เลยเชื่อม ก็หมุนออกแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนชุดใหม่ไปนะครับ6203อันนี้เป็นโมเล่ของรถไถป่ะ นั่นแหละรถไถ
แต่โมเล
ไม่ว่าตรงไหนมันเนาะถอดมาแบบนี้
ตัวดึงพัดลมตัวดึง
จะดึงพัดลม
สายพัดลมตึง
เราก็ตีลูกปืน ตีวางตีขอบนอกนะครับเนี่ยตีไป เดี๋ยวให้มันลงสนิท อย่าวางโดนมือโดน สุดยัง ยังเอาอีกนิดนึง ทางนี้ได้ เดี๋ยวไปเอากิ๊บล็อกมาใส่
เสร็จแล้วพี่
หาบล็อกนะครับตัวที่เสมอเสมอเท่าๆกันนะครับอัด เข้าไปให้ลงให้สุดนะครับ แล้วก็ใส่ กิ๊บล็อกลงไปนะครับ ล็อกเรียบร้อยแล้วอันนี้จะบิดนิดนึงไม่เป็นไร
ไหนไม่พี่ยังไม่ได้สารเลย
เดี๋ยวหาอะไรกดลงตอนนี้ลงสนิท ลูกปืนใหม่จบ เรียบร้อย
พ่นดิ
เอาพ่นเองเหรอ
จ้ะ
จะเอายาง
เดี๋ยวโคบให้พี่ไปแต่เอายางมาใส่อันนี้แล้วก็ไอ้ลูกปืนเนี่ยดักเอา
แค่นี้ โอเค
จ้ะ
แค่นี้แล้ว
จ้ะแค่นี้แหละรอเอาเลย
เปลี่ยนยางใช้ได้ไหมยางใช้ได้ไหม
นะ
ยางใช้ได้เนาะ
ใช้ได้ใช้ได้
โอเค
ล้อมัน
พ่นเองเลยสีชมพู
เกี่ยว
ถอดมายางวิบาก โอเคเสร็จเรียบร้อย
ครับ ได้แล้วเดี๋ยว
ได้ล้อสีชมพูอ่ะ จบเรียบร้อยลูกปืนก็
สีชมพูเอาสีชมพูหน่อย
คร
งามครับผมงาม
บแล้วลูกปืนครบทั้ง
ครับจาน
สองคู่สี่ตัว
ช่าง
อ่ะ
เยี่ยมเลย
เสร็จแล้ว อันนี้ล้อลูกค้าพ่นมาเองสติ๊กเกอร์ก็ติดเอง ก็ใส่ยางลายวิบากให้เรียบร้อย
มาจาน